พร้อม เนเวอร์แลนด์ฮะ อยากให้ฟังเสียงสื่อมวลชนก่อนดีกว่า เดี๋ยวสื่อมวลชนจะโชว์ให้ดูว่าความพร้อมเป็นยังไง ดีไหมฮะ ดีไหมครับทุกคน แฟนๆทุกคนครับ ดีไหมอยากเห็นไหมฮะ สื่อมวลชนครับรบกวนทำหน้าที่หน่อยฮะ ช่วยนี้หน่อยนะครับ สื่อมวลชนครับ พร้อมไม่พร้อม โอ้โห เป็นไง เป็นไงฮะ ปรบมือให้สื่อมวลชนหน่อยได้ไหมครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยที่มาร่วมทำข่าวนะครับ ในงานนี้ของเรานะฮะ และเนเวอร์แลนด์ทุกคนพร้อมไม่พร้อม แฟนๆ Minnie พร้อมไม่พร้อม พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วหยิบกล้องเตรียมตัวให้ดีครับ เพราะนี่คือ Asia Ambassador คนแรกของ three C E Minnie นิชา ทุกคนครับส่งเสียงดัง ๆ ให้กับ Minnie นิชาครับ three C E Asia Ambassador คนแรกครับ ขอเสียงดังๆให้กับ Minnie สวัสดีครับ Minnie สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว สวยไหม สวยมากแฟนๆมารอเยอะมากเลยมินนี่
ค่ะ ดีใจมาก ๆ ที่ทุกคนมาหามินนี่ในวันนี้นะคะ ขออนุญาตสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ three C E Asia Ambassador Minnie ค่ะ
วันนี้สื่อมวลชนก็มาเยอะมากๆด้วยฮะมินนี่
ว้าวตื่นเต้นจังเลยค่ะ
และสื่อมวลชนเสียงดีมาก มินนี่อาจจะไม่ทันขึ้นมาฟังเสียงสื่อมวลชนเนาะ
ค่ะ
เนาะ
แต่เมื่อกี้ได้ยิน
ดังไปถึงข้างหลังเลยเหรอ
หนูรออยู่ ดังไปถึงข้างหลังเลยอะ
แต่อยากฟังต่อหน้าไหม
อยากฟังขอดังกว่าเมื่อกี้ได้ไหมคะ
สื่อมวลชนขอเสียงหน่อยครับ หลังจากนี้สื่อมวลชนแบนดีเจนุ้ยแล้วนะ ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการมาร่วมอีเวนต์นะฮะสุดยิ่งใหญ่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่ประเทศไทยเลยค่ะ
ที่ประเทศไทยนะฮะ
ใช
และมาในฐานะของ
่
Asia Ambassador ด้วยปรบมือกับมินนี่หน่อยได้ไหมฮะทุกคน ต้องบอกว่านี่คือความภาคภูมิใจของของคนไทยอีกหนึ่งคนนะฮะ ต้องพูดแบบนี้เลยก็ว่าได้
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถามอย่างนี้ดีกว่า วันนี้แฟนๆมาเยอะมาก
ค่ะ
สื่อมวลชนมาเยอะมาก รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับมินนี่ครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะวันนี้ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมาก ๆ ที่ทางแบรนด์ three C E นะคะ ให้เกียรติมินนี่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ที่ได้เจอ Neverland ทุกคนไม่คิดว่าทุกคนจะมาหามินนี่กันเยอะในขนาดนี้ค่ะ
ครับกำลังใจล้นหลามกำลังใจล้นหลามจริงๆฮะ วันนี้มาพร้อมกับการเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ไหมฮะ
Cashmere Hug Lipstick
อ๋อต้องออกเสียงแบบนี้
ค่ะ
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
Cashmere Hug Lipstick
อ๋อ ยมันรู้สึกอบอุ่น มันรู้สึกโอบอุ้มริมฝีปากของเราอย่างนุ่มนวล
ใช่นุ่มนวลเหมือนแคชเมียร์เลยค่ะ
ใช่ไหม <laughs> รู้สึกยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างฮะ กับการเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick ในประเทศ Cashmere Hug Lipstick
ลิปสติกใช่ค่ะ
ในประเทศไทยของเรา
โอ้หนูดีใจมากที่ ท รี ซี ได้ launch คอลเลกชันนี้ที่เมืองไทยแล้วนะคะ Minnie แอบมีโอกาสได้ลอง test เอ่อคอลเลกชันนี้มาก่อนตั้งแต่ตอนที่ถ่ายทำคอลเลกชันแล้ว ก็คือชอบมาก ๆ เพราะว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมีความนุ่ม นุ่มมาก ๆ ทาแล้วสบายริมฝีปากนะคะ แล้วก็pigment สีแน่นมาก ๆ ยังไงก็มีตั้ง
ครับ
สิบ เฉดสีเลยก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันนะคะ
อยากให้ทุกคนได้ลองจริง ๆ นะครับ และถ้าได้เห็นแคมเปญวิดีโอของ Minnie ไปก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่า โอ้โห Minnie ถ่ายทอดสื่อสารออกมาได้แบบว่าถึงใจถึงอารมณ์
ดูนุ่มไหมคะ
ดูนุ่มมาก
โดนออบอุ้มออบอุ้มด้วยน้องแคชเมียร์
คือ สุดๆสุดๆและ
ใช่ค่ะ
Minnie ทราบใช่ไหมครับว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปทั้งออนไลน์ออฟไลน์ นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วฮะ มาแล้วแบบนี้ มาแล้วแบบนี้ออนไลน์ออฟไลน์ป้าย
ว้า วสวยจังเลย
สวยมาก สวยมาก สวยไหม สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ทั้งออนไลน์ออฟไลน์นะครับป้ายโฆษณานะฮะ
ใช่ค่ะ
รวมถึงรถไฟฟ้าก็จะมีการ wrap Minnie เข้าไปด้วย
ว้าว
เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเวลาทุกคนไปที่ไหนก็จะเจอ Minnie ไปที่ไหนก็จะเจอ ท รี ซี อี
ดีใจมากเลยค่ะ ที่จะมีหน้าตัวเองในประเทศไทยเยอะๆใช่ใช่
อ๋อจริงๆ เชื่อว่า แฟนๆ ทุกคนก็ดีใจเหมือนกันนะครับ เอางี้ดีกว่า เห็นตรงนี้แล้วก็คือต้องบอกว่าสีอ่ะสีปากอะสวยมากเลยมินนี่
สวยไหมคะ
สวยไหม สวยสุดๆ สวยมากจริง ๆ สวยจริง
ค่ะ
ๆ แนะนำได้ไหมว่าถ้า
ได้เลย
จะแบบมันจากสิบสีใช่ไหมฮะ
ค่ะมีทั้งหมด สิบสี่ ค่ะ
ถ้าเลือกสักสามสีแนะนำแฟนๆ และสื่อมวลชนที่นี่
ค่ะ
สีอะไรดีครับมินนี่
ถ้าเกิดว่าเลือก สาม สีใช่ไหมคะ อันดับแรกขอเลือกสีที่ Minnie ทามาในวันนี้นะคะ คือสี taupe beige เหมาะสำหรับสาวๆ warm tone นะคะ จะเป็นสีมีความเป็นสีน้ำตาล เป็น mocha mousse ซึ่งเทรนด์สีในปีนี้ก็คือสีน้ำตาล ทุกคนรู้ไหมคะ ไม่รู้หรอเอาไม่เป็นไร ก็คือถ้าเกิดว่าอยาก in trend ก็ต้องทาสี taupe taupe beige เหมือนที่
ครับ
Minnie ทาในวันนี้นะคะเป็นสีสีน้ำตาล
อ่า
เป็นสีน้ำตาลที่ถูกต้องอ่ะประมาณนี้
อ่า สีน้ำตาลที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้
ใช่ แล้วก็สำหรับสาวๆ neutral tone นะคะ ก็อยากจะแนะนำเป็นสี hush red นะคะ เป็นสี เป็นสีแดงสว่าง
อ่า
อ่ะก็คือตื่นมาปุ๊บอ๋อนึกอะไรไม่ออกทาสี hush red รับรองว่ารอดแน่นอนค่ะ
จบเลย
จบเลย สีเดียวจบเลย
สบายๆ เป็นสีพื้นฐาน
สบายสบายใช่ เป็นสีพื้นๆนะคะ
สีกลางๆ สีพื้นฐานที่แบบหยิบขึ้นมาใช้ได้ตลอดเวลา
ใช่ สีกันตายค่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกสีหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะก็คือสี Cozy Whisper นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆ cool tone
อ๋อ
ก็จะเป็นสีชมพูตุ่นๆอ่าก็จะมีความเท่ มีความ fierce นิดนึง
ครับ
ค่ะ ก็คืออยากแนะนำกับสาวๆ ที่เอาวันนี้อยากจะได้ลุคเท่ๆหน่อย ก็จะแนะนำเป็นสี Cozy Whisper ค่ะ
อ่านั่นก็คือ Cashmere Hug Lipstick ของเรานั่นเองนะครับมีสิบเฉดสีแต่ Minnie แนะนำสามเฉดสีนี้ขอย้ำชัดๆสามเฉดสีนี้อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อแบบว่าพอจบงานอีเวนต์ตรงนี้จบปุ๊บต้องรีบวิ่งเข้ามานะฮะจับจองเป็นเจ้าของเลย
ค่ะ
สีอะไรนะฮะ
สีแรกนะคะสี Taupe Beige ค่ะ
ครับ
สีที่สองเป็น Hush Red
ครับ
แล้วก็สีที่สามเป็น Cozy Whisper ค่ะ
ฝากสามสีนี้ไว้ด้วยนะฮะรับรองว่าใช้แล้วสวย
สวยปึ้ง
สวยปึ้งสวยปึ้งสวยแน่นอนแต่ทั้งสิบสีก็คือสวยหมด
สวยทุกสีค่ะ ถ้ามีโอกาสอยากให้ทุกคนมาลองทุกสีเลย
หรือเข้าไปที่ three C E Dream ของเราก็ได้
ใช่แล้ววันนี้สามารถลองได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับนอกจากนั้นแล้วนะครับไม่ได้มาเฉพาะงานเปิดตัว Cashmere Hug Lipstick เท่านั้นเพราะ
ค่ะ
Minnie คือ Asia Ambassador เนาะถ้าจะให้แนะนำผลิตภัณฑ์ของ three C E นะฮะชิ้นอื่นๆอีก
ค่ะ โอ้
แนะนำให้หน่อยได้ไหมครับ
เลือกไม่ถูกเลยค่ะอ่ะอ่ะถ้าถ้าเกิดว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ Minnie ใช้ประจำเลยนะคะก็จะเป็นแนะนำเป็นลิปอีกคอลเลกชันหนึ่งจะเป็น
ครับ
Shine Reflector นะคะ จะเป็นลิปที่มีความมันวาวทำให้ปากอวบ ดูแบบ
อวบอิ่ม
ดูดูอวบอิ่ม แล้วก็ดูฉ่ำ glow แบบ ทรี ดี ค่ะ
ว้าว
ใช่สำหรับคนที่ริมฝีปากแห้งโดยเฉพาะนะคะอยากให้ลองตัว
อ๋อ ครับ
Shine Reflector เพราะว่าทาแล้วดูริมฝีปากชุ่มชื้นแน่นอนค่ะ
ครับครับแนะนำตัวนี้นะฮะถ้าชอบแบบว่าริมฝีปากชุ่มชื้นอวบอิ่มอ๋อมีอีกไหมฮะมีอีกไหม
อ๋อแล้วก็มีอีกอันนึงแต่ว่ามันเป็นมันเหมือนเป็น spoil นิดนึงอะค่ะ
หรอ
ใช่เพราะว่าเหมือนที่เมืองไทยยังไม่เข้าแต่แอบ spoil ให้ Neverland ก่อน
ระดับ Asia Ambassador มาทั้งที spoil ได้เลยฮะเต็มที่
ค่ะก็จะมี Blush Lighter นะคะ ที่กำลังจะ on ที่เมืองไทยเดือนหน้านี้อ่าก็อยากให้ทุกคนรอติดตามกันค่ะ
อ๋อ
เป็น Blush Lighter ใน item เดียวกัน
นะครับนั่นก็หมายความว่าเดือนหน้าเจอแน่นอน
เจอแน่นอนค่ะ
เข้า three C E ปุ๊บได้ของแน่นอน
Blush Lighter
แบบนี้
รอเลย รอเลย
อยากสวยอยากดูดีแบบที่
ปังปังแน่นอน
Minnie แนะนำเลยนะฮะเก็บทุกตัวทุก item ให้ครบเลยแบบนี้นะฮะสวยแน่นอน
สวยแน่นอนรับประกันค่ะ
ครับครั้งนี้ Minnie มาเมืองไทยต้องบอกว่าหลากหลายกิจกรรมที่ Minnie ไปมากใช่ไหมฮะโปรโมทมินิอัลบั้มของ
ใช่
Minnie เองซึ่งก็โอ้โหทุกคนก็เขาเรียกว่าการต้อนรับเป็นอย่างดีการตอบรับดีมากๆติดชาร์ต
ใช่ค่ะ ใช่ ว้าว
มากมายถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
Minnie
ใช่ค่ะ ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทุกคนเอ่อชอบโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของ Minnie ที่ Minnie ตั้งใจทำมาก ๆ ค่ะวันนี้เอ่อรอบนี้ก็ความจริง
ครับ
Minnie มาได้ประมาณ สามสี่ วันแล้วค่ะ
ครับ
มาโปรโมทโซโล่อัลบั้มที่เมืองไทยก็หวังว่าใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ลองไปฟังได้อัลบั้ม Her ค่ะ เป็นโซโล่อัลบั้มแรกที่ Minnie ตั้งใจทำ
ไม่หมดเพียงเท่านี้เห็นมี Pop Up Store ใช่ไหมฮะออกรายการต่างๆใช่
อ่าใช่ ใช่ค่ะ มี Pop Up Store ด้วย Pop Up Store นะคะ ยังไงก็ ใครที่ยังไม่ได้แวะไปก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะ มีจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับ อยากรู้กลับมาทั้งที มาทำงานหมดเลยอ่ะ Minnie
ใช่
แล้วจะมีเวลาว่างจะอยากจะทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ถ้าสมมติมีเวลาว่างมี gap ว่างสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ
อืม ความจริงรอบนี้ยังไม่ได้ทำหนึ่งอย่างค่ะ
คือ
ยังไม่ได้ไปนวดเลยอ่ะ
อ่า
ยังไม่ได้ไปนวดเลยค่ะ ปกติหนูกลับมาทุกครั้งจะต้องหาเวลาไปนวด แต่ว่ารอบนี้
อ่า
busy มากจริงๆไม่ได้ไปนวดใช่ก็อยากไปนวดแล้วก็แต่ว่ายังโชคดีที่มีโอกาสได้ไปทานข้าวกับที่บ้านแล้วค่ะ
ครับ อ่าได้เจอครอบครัวแล้วเรียบร้อยก็จบ
อ่าอันนี้ก็คือ อ่าได้เจอแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็มาด้วยนะคะ แต่ไม่บอกว่าอยู่ไหน
<laughs> เหลืออย่างเดียวงั้นเหลือขาดนวดอย่างเดียว
ขาดนวดอย่างเดียวยังไม่ได้ไปนวดค่ะ
ขอให้หาเวลาได้ ขอให้มีเวลานั้นและได้เจอ
ขอบคุณค่ะ ต้องไปนวด
กับ คุณหมอนวดเจ้าประจำเนาะ
มีมีมีเจ้าประจำค่ะ
อ๋อ
อุบไว้ก่อน
นวดที่ไหนก็ไม่เหมือนนวดเมืองไทย
ไม่เหมือ
ไทย massage ของเรามันโด่งดังอยู่แล้ว
น The best ใช่แล้ว
<laughs> นะนะขอให้ขอให้ได้นวดนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอให้ได้นวดฮะ
ค่ะ
มาพูดถึงโซโล่อัลบั้มอีกสักครั้งหนึ่ง
ได้ค่ะ
challenge ต่างๆ ทุกคนเห็นใช่ไหมครับเฮอโอ้มากมาย
เต้นเต้นกันหรือยังคะ
อย่าบอกนะว่าจะเต้นโชว์ Minnie อย่าบอกนะ อย่าบอกนะฮะนี่เหล่า influ ต่างๆเนี่ยเออ
เดี๋ยวจะรอดูค่ะแต่หนูก็รอหนูก็เช็ค feedback ตลอดค่ะ feedback ดีมาก
ใช่ไหมครับ
อยากให้ Neverland ไทยมาเต้นกันเยอะๆ
นะนะฮะอยากจะฝากอะไรกับสื่อมวลชนแล้วก็เนเวอร์แลนด์ชาวไทยไหมครับ
ค่ะก็ฝากทุกๆคนแล้วก็แฟนๆชาวไทย Neverland ทุกคนนะคะ Minnie ก็เพิ่งปล่อยโซโล่อัลบั้มแรกในชีวิตของ Minnie ที่ชื่อว่า Her ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังก็อยากให้ไปติดตามกันได้มีทั้งหมด เจ็ด เพลงนะคะ Minnie มีส่วนร่วมในการ produce ทุกๆเพลงเลย แล้วก็ตั้งใจใส่ใจในทุกๆรายละเอียด มีส่วนร่วมในการคิดตั้งแต่คอนเซปต์จนถึงทุกๆอย่างเลย ก็อยากให้ไปฟังกันได้ค่ะ
นะครับต้องบอกว่าหนึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยของเรา แล้วก็เป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆ ทุกเพลงที่ทำออกมาก็ดีมากๆจริงๆนะฮะถูกใจถูกอกถูกใจเนเวอร์แลนด์ไทยมากๆเลยและชาวไทยทุกคนมากๆเลยปรบมือให้กับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
Minnie สักครั้งหนึ่งก่อนได้ไหมครับทุกคนปรบมือให้หน่อยฮะปรบมือให้หน่อยฮะ
ค่ะ
สุดท้ายจริงๆตอนนี้ฝากหน่อย Cashmere Hug Lipstick ฮะ Minnie ฝากอะไรกับแฟนๆและสื่อมวลชนหน่อยครับ
ค่ะก็อยากฝากทุกคนนะคะ วันนี้มาลองกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะคะ กับ three C E Cashmere Hug Lipstick นะคะ มีทั้งหมด สิบ เฉดสี รับรองว่าถ้าได้ลองเนี่ยริมฝีปากนุ่มแล้วก็ละมุนทั้งวันแน่นอน ก็อยากให้มาลองกันค่ะ
ต้องลองนะฮะ ถ้าได้ลองแล้วจะนุ่มละมุนตลอดวันอย่างแน่นอนกับ Cashmere Hug Lipstick และวันนี้กับงานครั้งแรกกับ three C E ของ Minnie ในฐานะ Asia Ambassador ทุกท่านนะขอเสียงดังๆให้กับ Minnie นิชา ยังไม่ไปไหนนะครับ บรรยากาศดีแบบนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน่อยดีกว่า
ได้ดีมากค่ะ
นะครับ เชิญเลยครับช็อตแรกเดี๋ยวให้ Minnie ถ่ายคนเดียวก่อนบนเวทีนะครับ Minnie อยู่กับเราบนเวทีนะครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญผู้บริหารจาก three C E นะครับและตัวแทนจาก L'Oreal Group นะครับให้เกียรติขึ้นมอบช่อดอกไม้แล้วก็ถ่ายภาพกับ Minnie บนเวทีครับขอเชิญคุณเฟเดริกาแคมปารีอีกครั้งบนเวทีครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับทุกท่านครับ เอาแล้วนะครับเป็นผู้บริหารจาก three C E Brand President รวมถึงตัวแทนจาก L'Oreal Group นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราในครั้งนี้ครับ